วันนี้น้องฟลุ๊คมาลอยกระทงที่คุ้มขุนแผนค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่ก็จะมีการประดับไฟนะคะ สวยงามไปดูกันเลยค่ะ
ทำไงล่ะ โฟกเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะ น่ารักมาก อ่ะ เปลี่ยนทางดิ
ระหว่างกำลังถ่ายรูปอยู่น้องฟลุ๊คเจอนาโบด้วยค่ะ น้องฟลุ๊คก็เลยไปถ่ายรูปกับนาโบ แล้วก็จะไปลอยกระทงด้วยกันค่ะ
กระดึบกระดึบหน่อยโห ยืนตัวตรงจังเลย เออเขินนะโมเหรอเขินนะโมเหรอ
ไปไปดูท่าน้ำกันพี่ตา
เออ เก่งมากครับ <laughs> อ่าเรานะโบด้วย ถ่ายรูปกันนะโบก่อนฮะ อ่าและมองกล้องครับ สวยมากวิดีโอ เอาละลอยกระทงได้เลย อ้าวลูก บอกว่าฟุกขอขมาแม่น้ำคงคาครับ
ขอขนาดแม่น้ำคงคาครับ
อ้าวปล่อยลงไปเลยครับ ปล่อยเลยนะไม่ เราเผื่อตกน้ำปล่อยไปเลยครับ โอ้ไปแล้วปลาหมึกคุก ปลาหมึกคุกไปแล้ว
เมื่อกี้เสียงอะไรจึ๊กเลยอะ
หลังจากน้องฟลุ๊คลอยกระทงกับนาโบเสร็จก็มาลอยกับคุณพ่อคุณแม่ต่อนะคะ
หล่อมากทีเดียวนะคะ
ครับหลายท่านด้วยกันแต่งตัวหล่อทุกคนนะครับในชุดสุโขทัยนะครับ
อย่าเพิ่งลูก
แล้วก็ขอครับ
นอกจากนั้นแล้วนะคะวันนี้ยังมีในส่วนของฝ่ายปกครองตำบลไผ่ขวางนะคะนำโดยท่านกำนันเสถียรพงษ์มาคงกุลนะคะ
ฟุกนี่ด้วย ฟุก
และรวมไปถึงวันนี้เห็นท่านผู้ใหญ่บ้านหลายท่านนะคะ มาเช่นเดียวกันที่มองเห็นนะคะ